สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ แหมตอนนี้มาอยู่กับพ่อโจ๊กแล้วก็อันนานะครับ วันนี้อันนาจะมาแนะนำของชิ้นใหม่
กัน Galaxy Tab A แปด สีชมพู pink gold
โอเค pink gold เหรอเป็นสี
ใช่
pink gold เหรอไหนดูด้านหลังดิ
ใช่
pink จริงเปล่า
pink gold
นี่นะนี่ก็คือแท็บเล็ตที่เราไปซื้อกันเมื่อวานนี้
ใช่
นะเป็น เป็นแท็บเล็ตที่ อันนาซื้อด้วยตนเองเพราะว่าเป็นเงินเก็บของอันนาเองนะครับ
ใช่
ใช่ปะอันนาเอาเงินที่ไหนมาบอกเพื่อนๆหน่อย
ใช่ อ่า ในบัญชี
ในบัญชีนะเงินในบัญชีมาจากไหนอะ มาจากเงินแต่ละสัปดาห์
ใช่
ที่อันนาได้ไปโรงเรียนนะครับอันนาได้สัปดาห์ละเท่าไหร่
อืม
สัปดาห์ละเท่าไหร่
ละประมาณห้าร้อย
เออห้าร้อยบาทนะครับแต่ว่าอันนาไม่ได้ใช้หมดนะเพราะว่าที่พ่อกับแม่ให้เยอะเพราะว่าอยากให้อันนามีเงินเก็บ
ใช่
นะเวลาก็ทุกอย่างทุกอย่างเลยนะก็คือค่าขนมทุกอย่าง
ใช่
นะเลิกเรียนค่าขนมที่โรงเรียนด้วยนะ
ใช่
ค่าขนมตอนเย็นที่เราต้องแวะเซเว่น
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ค่าของของที่อันนาอยากได้แต่ละสัปดาห์
ใช่
เป็นเงินอันนี้หมดเลยแต่ว่าเดี๋ยวนี้อันนาจะไม่ค่อยได้ใช้ซื้อขนมแล้วเพราะว่าอันนามีเป้าหมายว่าตอนแรกอันนาอยากจะได้โทรศัพท์โทรศัพท์นะเอ่อแล้วก็ไปไปมาอันนาก็เปลี่ยน
ใช่ โทรศัพท์
เปลี่ยนมาขอซื้อ
แท็บเล็ต
แท็บเล็ตก่อนนี่แล้วก็อันนาก็เอาเงินไปซื้ออันนี้มานะครับเป็นเงินของอันนาเอง
จริงๆมี iPad เดี๋ยวเราโชว์ iPad ให้ดูนะ
เออเออแล้วมี
เนี่ย
iPad แล้วซื้ออันนี้อีกทำไมล่ะ ฮะ ซื้ออีกทำไมเนี่ย
ก็เมมใกล้เต็มแล้วอ่ะ
เออ iPad ตัวเมมมันสามสิบสอง นะครับเมมมันจะเต็มแล้วอันนาถ่ายวิดีโอถ่ายรูปโหลดเกมใช่ไหม
เนี่ย
เยอะมากและอันนี้เมมเท่าไหร่ครับเครื่องนี้
เมมหกสิบสี่
หกสิบสี่อ่ะเรามาเปิดเครื่องกันเลยดีกว่า
โอเคค่ะ
อ่ะไหนดูซิไหนดูซิ
โอเคสแกนหน้าแล้ว
สแกนหน้านะอันนาเปิดแบบสแกนหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะถ่ายให้ดูนะว่าเป็นยังไง อ่ะโอเคไหนอันนาลองเล่นหน่อยครับ
อ่า
อ่าอันหน้าแรกเป็นยังไงเนี่ย
หน้าแรกเป็นแบบนี้
นี่คือหน้าแรกเป็นแบบนี้นะนี่ของซัมซุงนะครับ
อันนี้หนูเปลี่ยนหน้าจอจริงๆมีอุณหภูมิแต่หนูลบไป
หรอนาไม่อยากได้หรอ
ไม่อยากได้
ไหนเปลี่ยนหน้าจอยังไง ไหนดูหน่อยเปลี่ยนหน้าจอยังไง
หน้าจอ
ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนภาพหน้าจอทำยังไง
อืม ใช้
จำได้ปะ
อ๋อจำจำได้แล้วจำได้
ใช้เก่งยัง ทำยังไง
ต้องเข้ามาตรงนี้
อ๋อไปตั้งค่าตรงนี
และก็หา
้
หาก่อน
หา หาอะไร ตรงไหนเนาะ
จำไม่ได้
นี่ไงดูดิ มันน่าจะเกี่ยวกับอะไร
อ๋อหน้าจอผ้า
จอภาพไม่ใช่อยู่ตรงนี้
หน้าจอผ้า
wallpaper
อ๋อ wallpaper
ใช่ไหมแล้วก็จะเปลี่ยนจะเลือกรูปได้
แบบนี้กดมาตรงนี้เลย
ใช่แล้วก็เลือกใช่ไหมอันนี้อันนี้คือหน้าจอที่เราตั้งค่าคราวนี้เกมที่อันนาโหลดไว้หรือแอปที่นาโหลดไว้มีอะไรบ้างโหลดมาใหม่
เดี๋ยวน่าจะไปส่วน Roblox ก่อน Roblox จะอยู่เกมตรงนี้นะคะ
นะ อ๋อนี่ซัมซุงนะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อน นะครับ หรือใครอยากจะซื้อ Samsung ก็คือตัวเกมหรืออะไรก็ตามที่โหลดมาเนี่ย มันจะมีแอปที่ควบคุมดูแลนะ ชื่อว่า
ค่ะ
Game Launcher นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็คือ อา
คือเกม่ส่วนตัวของเรา
ผู้ปกครองอ่ะสามารถตั้งได้ว่าเกมเนี้ยให้เล่นแค่ไหนให้เล่นกี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะ สามารถตั้งได้ด้วยควบคุมด้วย Game Launcher ตอนนี้มีเกมเดียวนะ ที่นาเล่นบ่อย
Roblox
แต่เกมส่วนใหญ่อะอยู่ที่ iPad
ใช่
ใช่ไหม iPad แล้วลอง
อ้าวโหลดแหละ
ลองเล่นมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
หนู
โอเคไหมใช้ดีไหม
อันขอเล่นเกมนี้ก่อนสละกัน
อืม
ว่ามันดีแค่ไหน เพราะว่าตอน
มันไหลลื่นดีไหม
ไหลลื่นอยู่แต่ก็กระตุกนิดนึงเอาเพื่อนเข้าร่วมไปแล้วรอฉัน
อ๋อ
เพื่อนรอฉันก่อน
<laughs>
อันนี้ยังไม่ใส่เคสนะคะทุกคน
เออใช่ อันนี้เราสั่งเคสกับฟิล์มไปแต่ยังมาไม่ถึงนะ
อ่า
เฮ้ยเกมอะไรทำไมดูน่ากลัวจัง
อันนี้คือเกมกุญแจค่ะ
เกมกุญแจเหรอทำไมดูฉากน่ากลัวจังเลย
อ๋อ มันมีหลายด่านค่ะ
อืม อ่ะแล้วอันนาเปรียบเทียบหน่อย iPad กับอันนี้มันมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง
แตกต่างกันค่ะ
แตกต่างกันยังไงบ้าง
อันนี้คือจะลื่นไหล
iPad เหรอ
ใช่ตอนเล่นเกม
จะไม่ค่อยกระตุกเหรอ
มันจะไม่ค่อยกระตุก ใช่ไหมฮะ
อืม ใช่ จริงๆพ่อก็ชอบ iPad มากกว่านะ
ใช่
ใช่ แต่อันนาเขาอยากจะซื้ออันนี้ด้วยเงินเขาเองก็เลยอนุญาตให้ซื้อนะ
อืม เพราะเพราะว่าเป็นเงิน
แล้วก็ ต้องใช้ให้มันเกิดประโยชน์ด้วยเนอะเออ
ใช่
มีแอปอันหนึ่งที่ พ่อให้อันนาเล่นบ่อยๆ อันนี้ดีไปมีประโยชน์มากเลย ก็คือคานคิดอยู่ตรงไหนลูกไปดูดิ
เป็น
นะคานคิดไปดูแอปนี้นะ
อยู่ไหน
เผื่อว่า เพื่อนๆอยากจะลองเล่นนะ อันนี้ดีมาก
โอเค
เป็นเป็นลักษณะเกมแล้วก็ได้เรียนรู้ด้วย
แป๊บนึงหนูหาวิธี
อ่ะออกก่อนออกก่อน
วิธีนี้ เอ๊ะ
อ่ะคานคิดอยู่ไหนคะ ไหน เออ มีไลน์ด้วย
จะนี่
อันนี้คือแอปพื้นฐานของเขานะ
ใช่อันนี้คือลายยังไม่สมัคร
อืม อ่ะ ออกมาเร็วไหน Khan Academy Kids อะอยู่ไหนลูก
อยู่ อยู่
อยู่ไหนอะ ฮะ
ฮึ
อยู่ไหนที่พ่อโหลดให้อะ ฮะ แอะ แอะ ลบทิ้งไปแล้วใช่ไหม
นี่จ้า
<laughs> โอ้
ดี
เอาไว้ให้เล่น เอาไว้ให้เรียน ลบทิ้งไปแล้วเนี่ยเห็นไหมเออ เดี๋ยวต้องโหลดกลับมาเลยนะเอามาเล่นนะครับ
ใช่
โอเค
อันนี้มีเกม Roblox เลยเอ้ยไม่ใช่ TikTok
อืม ก็มีหมดแหละ มันก็เหมือน iPad นั่นแหละ เพราะว่ามัน มันมีแอปสำหรับดาวน์โหลดเหมือนกัน
นึงนะคะ
อ่ะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้พาเพื่อนๆมาดูแท็บเล็ตใหม่ของอันนา
ค่ะ
ก็คือ Samsung อะไร
Samsung Galaxy Tab เอ แปด
เออ แอป Tab เอ แปด นะครับ
แล้วก็มีหมาด้วย
อืม อ่ะ โอเค ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องน้องอันนาด้วยนะ เดี๋ยวอันนาจะมาเล่นเกมให้ดูนะครับ
ค่ะ
ว่ามีเกมอะไรน่าเล่นบ้าง
ค่ะ เดี๋ยวแค่เกมเลย
แคสเกมด้วยเหรอ โอเค สำหรับคลิปนี้อันนากับคุณพ่อขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย